สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับในช่อง MonoManz ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหานะผมการใช้งานซิม Thunder Net จากค่าย TOT wireless net นะผมเออซึ่งตอนนี้ครับก็ได้รับความสนใจจากหลายๆคนมากเลยนะผมถามว่าทำไมมันถึงได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ก็เพราะว่ามันเล่นเน็ตได้ความเร็วสูงสุด และไม่จำกัดปริมาณการใช้ ดังนั้นจุดนี้ก็เป็นจุดที่ยอมรับได้ว่าไม่มีค่ายไหนให้ดีได้เท่านี้ แล้วที่สำคัญกับราคาถูกมากๆด้วย แล้วก็จากที่หลายคนที่ผมออกคลิปที่แล้วนี่คลิปนี้นะผม แล้วก็มีหลายคนถามผมมาว่าเฮ้ยพี่มันเกิดปัญหานู่นนี่นั่นนั่นนี่โน่น จะแก้ยังไง เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาตอบเป็นข้อๆให้นะผมว่าเออถ้าเจอแบบนี้ทำยังไง เจอแบบนั้นทำยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูปัญหาข้อที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับผม ปัญหาข้อที่หนึ่งนะผมก็คือซื้อซิมแล้วใช้งานไม่ได้เอออย่างแรกที่เพื่อนๆต้องเช็คก่อนเลยนะผมว่าอุปกรณ์รับสัญญาณของเพื่อนๆรองรับคลื่น สี่จี ที่เป็นแบบ สองพันสามร้อย เมกะเฮิรตซ์หรือเปล่าหรือว่า band สี่สิบ นั่นเองอ่ะอันนี้เราต้องเช็คก่อนนะผมไม่ว่าจะเป็น Air Card มือถือเราเตอร์ที่เป็น สี่จี อะไรแบบนี้รองรับไอ้คลื่นนี้หรือเปล่านะผมเออบางทีซื้อมามันอาจจะเอออาจจะรองรับแค่คลื่นแปดร้อยห้าสิบ ก็ได้แบบของ แคท อย่างเงี้ย แคท ของสัญญาณกว้างกว่าเอออันเนี้ยเราต้องมาเช็คที่อุปกรณ์ของเรานะผมเออแล้วถามว่าวิธีเช็คทำไงเพื่อนๆก็พิมพ์ Google ไปครับพิมพ์ Google ไปว่าอ่าใช้อุปใช้อุปกรณ์อะไรอ่ะสมมติผมใช้มือถือ เอ็ม สามสิบเอ็ด ครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูครับ Taxi เอ็ม สามสิบเอ็ด อ่ะกดไปปึ๊กใช่ไหมแล้วเราก็เข้าไปที่หน้ารายละเอียดของสเปคนะครับผมอ่าเนี่ยเมื่อเพื่อนๆเข้าไปหน้าสเปคของอุปกรณ์นั้นๆนะผมเห็นปะมันก็จะมีข้อมูลของเครือข่ายนะผมหรือว่าข้อมูล network ที่ไออุปกรณ์นั้นๆมันรองรับอ่ะของผมอันนี้ใช่ไหมผมใช้ เอ็ม สามสิบเอ็ด ใช่ไหมอ่ะคลื่น สี่จี คือคลื่น แอล ที อี ถูกไหมครับแล้วไอ้ TOT มันใช้คลื่นอะไรเอ่ย สองพันสามร้อย เห็นป่ะอ่ะแสดงว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้หรือมือถือของผมก็สามารถใช้เจ้าซิม Thunder Net ได้ของ TOT อันนี้ผมใช้ได้ ดังนั้นก่อนจะซื้อไปเพื่อนๆต้องเช็คก่อนนะผมว่าอุปกรณ์ของเพื่อนๆรองรับคลื่นนี้หรือเปล่าดังนั้นตอบข้อที่หนึ่งครับผมซื้อไปแล้วใช้งานไม่ได้ ก็เพราะว่าอุปกรณ์ของเพื่อนๆอาจจะไม่รองรับคลื่น สองพันสามร้อย นั่นเองนะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูปัญหาข้อที่สองต่อเลยนะผม ปัญหาข้อที่สองก็คือ ซื้อไปแล้วใช้เน็ตได้ช้าช้าทำไมเน็ตช้าเหลือเกินหรือว่าแบบไปบางที่สัญญาณมีบางที่สัญญาณไม่มี อย่างแรกครับเพื่อนๆก่อนที่ซื้อไปอ่ะอุปกรณ์เพื่อนๆรับสัญญาณได้แล้วถูกไหมครับแต่ว่าไอ้จุดที่เพื่อนใช้งานอ่ะบางจุดอาจจะมีสัญญาณคลื่น สี่จี ของ TOT นะผมเพราะว่าคลื่นที่ TOT ใช้ก็คือคลื่น สองพันสามร้อย ครับผม ข้อดีของมันก็คือสัญญาณมันแรง แต่ข้อด้อยของมันก็คือสัญญาณมันส่งได้ไม่ไกลนะผม ดังนั้นไอ้ด้วยเสาสัญญาณของ TOT ผมว่าน่าจะมีจำกัดนะผม ดังนั้นใช้จุดได้จำกัดน้อยมากๆเลย อย่างแรกที่ต้องเช็คก็คือพื้นที่ที่เพื่อนๆใช้งานรองรับคลื่นนี้ไหมอ่ะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปที่นี่ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ที โอ ที ไวร์เลสเน็ต ดอท คอม นะผมอ่ะ เปิดมาปุ๊บ อันนี้ผมแนะนำแล้วนะผมก็เพื่อนๆอยู่จุดไหน เพื่อนๆก็เอาหมุดไปปักดู เนี่ยเพื่อนๆเข้าเว็บนี้มาปุ๊บแล้วเพื่อนๆก็กดตรวจสอบพื้นที่นะครับผมอ่ะกดมาปุ๊บมันก็จะเด้งหน้านี้ ก็เช็คจุดที่เพื่อนๆใช้งานว่าจุดเพื่อนๆใช้งานจุดไหนบ้าง เอออ่ะสมมติผมใช้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดอ่างทองอ่ะกดเลือกจุดนี้เป็นที่ตั้ง เห็นปะจุดที่ผมเลือกเมื่อกี้มันอยู่ห่างจากพื้นที่ให้บริการถึง หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร ถามว่า ถามว่ามันอาจจะใช้ได้ไหม มันอาจจะใช้ได้นะผม แต่ว่าสัญญาณมันอาจจะอ่อนมากๆ ถูกไหมครับ อาจจะซื้อแล้วอาจจะเขาบอกว่าเน็ตไม่จำกัดความเร็ว แต่เพื่อนๆไปหน่อยอาจจะเน็ตแค่เมกเดียวเงี้ย มันก็ไม่คุ้มถูกไหมครับ ซื้อมาก็เออความเร็วเน็ตก็ไม่ตรงใจ สู้ไปใช้อย่างอื่นจะดีกว่า เออ ดังนั้นก่อนที่เพื่อนๆจะซื้อไอ้ซิมตัวนี้ไปใช้ซิม Thunder Net ไปใช้ เพื่อนๆต้องเช็คให้ดีก่อนนะผมว่าพื้นที่ที่เพื่อนๆใช้อ่ะมันอยู่ในพื้นที่ให้บริการของเขาหรือเปล่า เพราะว่าไอ้คลื่น สองพันสามร้อย ของ TOT มันค่อนข้างครอบคลุมพื้นที่ได้น้อยกว่าคลื่นอื่นๆนะครับผมอ่ะปัญหาข้อที่สามก็คือว่าซื้อไปแล้วไม่สามารถใช้งานได้เลย เออ บางทีซื้อไปเอ้ยคลื่นอุปกรณ์ผมก็รองรับคลื่น สองพันสามร้อย ได้ พื้นที่ก็อยู่ในพื้นที่ให้บริการ ทำไมซื้อไปแล้วเน็ตเล่นไม่ได้เลย อย่างสำคัญที่หลายคนอาจจะลืมไปคือต้องไปตั้งค่านี่ครับ เอ พี เอ็น เป็น Pocket นะผม เออ ต้อง อันนี้ต้องไปตั้งค่านะผม ไอ้ซิม TOT อ่ะ มันไม่เหมือนซิมของยี่ห้ออื่นๆ หรือว่าของค่ายอื่นนะครับผม เพราะว่าบางค่ายอื่นเสียบไปปุ๊บใช้งานได้เลย แต่ว่าของ TOT มันจะมีความพิเศษคือมันต้องไปตั้งค่า เออ ผมก็ไม่เข้าใจนะ ว่าทางเทคนิคอ่ะมันเกิดจากอะไร แต่ส่วนมากผมเห็นหลายคนนะ คือเพื่อนๆต้องเอาไปตั้งค่าทุกรอบนะครับผม เออ ต้องไปตั้งค่าเป็น Pocket ถามว่า เอ้ยพี่ตั้งค่า เอ พี เอ็น ทำยังไงอ่ะถ้าเพื่อนทำไม่เป็นนะผมให้เข้ามาที่นี่ครับ ให้เพื่อน search Google เลยนะครับผมคำว่าตั้งค่า เอ พี เอ็น แล้วก็ TOT นะผม กดมาปุ๊บ ลิงก์อันแรกก็จะขึ้นมาเป็นอันนี้นะผมให้เพื่อนกดไปนะผมว่าตั้งค่าอุปกรณ์ TOT Mobile แบบผมเลยนะผมกดไปปุ๊บ อ่าโอเค เมื่อกดไปปุ๊บนะครับผมอ่ะมันก็จะเป็นตั้งค่าอุปกรณ์แต่เนี้ย เอ พี เอ็น มันเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับผมไม่ใช่ Pocket เพื่อนๆต้องแก้เป็น Pocket นะครับผมอ่ะแล้วเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆอาจจะถามว่าเอ้ยพี่ตั้งค่า เอ พี เอ็น มันตั้งตรงไหนนี่เข้ามาตรงนี้ครับผมวิดีโอแสดงการตั้งค่าอุปกรณ์ถ้าเพื่อนๆใช้แท็บเล็ตมือถือว่าคอมเพื่อนๆก็กดเลือกเลยครับเออไปเลยนะครับผมอ่ะฟุตใช้มือถือกดอย่างนี้ไปปุ๊บเห็นปะมันก็จะมีวิดีโอสอนวิธีการตั้งค่ามานะผมอ่ะโอเคเพื่อนๆก็กดเข้าไปดู แค่นี้นะครับผมเพื่อนๆก็สามารถใช้งานได้แล้วนะผมเอออันนี้เห็นปะก็ใช้งานได้แล้วแต่ว่าอย่าลืมครับตั้งค่าเป็น Pocket นะครับผมไม่ใช่เป็นอินเทอร์เน็ตแล้วสมมุติว่าบางคนอาจจะถามต่อว่าเอ้ยพี่ผมลองตั้งค่าตามนี้แล้วมันยังใช้ไม่ได้อีกทำยังไงไปที่ศูนย์ TOT ครับให้เขาแก้ครับผมเพราะว่าถ้าศูนย์ TOT แก้ไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะผมดังนั้นอ่ะลองตั้งค่าตามที่เขาแนะนำก่อนนะผมว่า APN เท่ากับ Pocket ตามคลิปแล้วถ้าไม่ได้ก็ไปศูนย์ TOT นั่นเองสำหรับคำถามข้อถัดมานะครับผมที่หลายที่หลายคนอาจจะถามว่าเอ้ยพี่เมื่อผมซื้อซิมแล้วเนี่ยมันใช้งานได้หนึ่งปีถูกไหมครับสมมติถ้าเพื่อนๆซื้อซิม Thunder เก้าเก้าเก้าเนี่ยใช้ได้หนึ่งปีถูกไหมสมมติถ้าหมดหนึ่งปีแล้วมันใช้งานต่อได้ไหมเอออันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะผมอันนี้ก็ต้องขอตอบเลยนะครับผมว่าไม่รู้ครับผมว่า TOT เขาจะต่อโปรไอ้อันนี้หรือเปล่าสมมติถ้าเขาต่อเขาอาจจะให้เติมเงินเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทไปในซิมนั้นแล้วใช้งานต่อได้ก็โชคดีไปแต่ว่าเขาอาจจะไม่ทำโปรต่อปุ๊บก็อาจจะจบแค่ตรงนั้นเลยได้ใช้งานหนึ่งปีแล้วก็จบกันไม่มีโปรต่อก็ได้นะผมเอออันนี้ขึ้นอยู่กับทาง TOT ว่าเขาจะดำเนินการอย่างไรนั่นเองนะครับผมคำถามข้อที่ห้านะผมถามว่าซิมนี้ซื้อได้ที่ไหนครับผมหลายคนอยากจะซื้อซิมนี้เออฟังแล้วเอ้ยพื้นที่ผมก็ได้เน็ตก็ดีราคาก็ถูกแล้วซิมนี้จะซื้อได้ที่ไหนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะผมอย่างแรกนะผมวิธีที่สะดวกที่สุดครับก็คือสั่งจากทางใน Shopee ในส่วนของ เอ็น ที underscore tot dot official นั่นเองครับก็คือ TOT อ่ะเขาเอามาขายเอาซิมมามาขายใน Shopee อ่ะง่ายๆก็สามารถกดไปเลือกซื้อใน Shopee ได้เลยเห็นปะเขาก็มีอุปกรณ์ขายเยอะนะผมนี่เห็นปะมีโปรตั้งหลายอันนะลองดูเห็นปะเนี่ยเห็นปะมีทั้งเก้าเก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้าเนี่ยห้าเก้าเก้า สามเก้าเก้าเพื่อนๆก็เลือกซื้อเลยนะผมสำหรับคนที่ไม่แน่ใจว่าไอ้ซิมตัวนี้เน็ตมันแรงมากน้อยแค่ไหนอาจจะซื้อแบบหนึ่งเดือนไปก่อนนะผม ก็ลองซื้อซิมอันนี้ครับไปทดสอบซิมก่อนครับผมว่าที่บ้านหรือที่ทำงานไอ้ซิมตัวนี้มันใช้ได้ดีหรือเปล่าฟูถ้าใช้ได้ดีเพื่อนๆอาจจะเปลี่ยนมาเป็น Thunder เก้าเก้าเก้า ก็ได้นะผมเออถ้าใช้แล้วถูกใจก่อนจะซื้อต้องตัดสินใจดีๆครับไม่ใช่ซื้อแพงๆไปแล้วใช้ไม่ได้เลยเนี่ยผมว่ามันเสียตังค์เออลองถูกๆไปก่อนมันอาจจะดูไม่คุ้มค่าแต่ว่าถ้าใช้ได้ก็เปลี่ยนเป็นอันนี้ก็ยังคุ้มค่าอยู่ดีนะผมเออก็ลองดูนะผมหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสมมตินะสมมติสมมติว่าเพื่อนๆไม่ชอบสั่งซื้อทางเน็ตก็สามารถไปซื้อสาขาของ TOT ได้นะผมแต่ว่าตรงนี้อาจจะไม่มีทุกสาขานะครับผมส่วนว่าสาขาไหนมีบ้างก็นี่ครับเข้าไปที่เว็บนี้เลยครับผม เนี่ย TOT Wireless เนี่ยครับผม TOT Wireless Net นะครับผมเนี่ยบ้าเพื่อนๆก็กดจิ้มมาครับผมว่าเพื่อนๆอยู่ตรงไหนครับผมผมอยู่ตรงนี้นะผมผมกดไปปุ๊บเลือกจุดปุ๊บเห็นปะมันก็จะมีแนะนำครับว่าไอ้จุดที่เพื่อนๆอยู่อ่ะมันสามารถใช้ซิมตรงไหนได้เพื่อนๆก็ไปเลือกซื้อเห็นปะอันนี้มี Thunder Net เก้าเก้าเก้า เห็นปะซื้อที่ผักไห่ท่าเรืออยุธยาเนี่ยเพื่อนๆก็กดจิ้มดูครับอันนี้เขาก็จะมี สาขา TOT แนะนำมาผมเพื่อนๆก็สามารถไปเลือกซื้อจากตรงนั้นได้ เช่นกันนะผม ตรงนี้ครับก็เป็นคำถามทั้งหมด ห้า ข้อนะผมที่คนชอบมาถามในคลิปของผมนะผมเออก็สรุปสั้นๆนะครับผมสำหรับคนที่ตัดสินใจใช้ซิม Thunder Net นะครับผม ผมว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนอยู่ในขอบเขตสัญญาณอันนี้ก็น่าใช้นะผมน่าใช้เพราะว่าเดือนนึงอ่ะถ้าซื้อ เก้าเก้าเก้า เดือนนึงเฉลี่ยไม่ถึงร้อยเน็ตก็แรงนะครับผมสำหรับตอนนี้นะจากคนที่อยู่ในพื้นที่เขาว่าเน็ตก็แรงนะ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่เออก็ลองดูครับผมลองเป็นตัวเลือกหนึ่งไว้พิจารณาดูนะครับผมเออก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมเออถ้าผมตอบได้ผมจะมาตอบให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องบอกว่าขอบคุณครับ